สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาทำ หมูกระทะหน้าหม้อกินนะคะ วันนี้จะตั้งชื่อเป็นหมูกระทะหน้าหม้อนะเพราะว่านี่ก็หม้อซึ้งเป็นหม้อเหมือนกัน เห็นเขาทำกันใน TikTok สักพักหนึ่งแล้วก็อยากทำบ้างอยากกินหมูกระทะรอบตึกแต่ไม่มีกระทะ อันนี้ก็ใช้แก้ขัดไปก่อนเนาะอันนี้สุกแล้วนะเดี๋ยวเราจะย่างเพิ่มอีก ไฟทั่วบ้านฟุ้งทั่วบ้านเลย แตกปุ๊บปะปุ๊บปะนะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่านี่ เราก็จะมีเป็นน้ำจิ้มนะคะ ใส่พริกกับมะนาวเพิ่มเนาะแล้วก็สามชั้นนี่ ผักสลัดแล้วก็แครอท นี่ มันย้อยหยดติ้งติ้งติ้งเลย จิ้มน้ำจิ้ม อีกแล้วควันอีกแล้ว เอาลงก่อนนะ อืมเรียบร้อย เชี่ยโดนขา อุปสรรคมากเลย
รูมันใหญ่ไง
ถ้าเป็นใช้เป็นหม้อไอ้นู้นได้ไหม หม้อแบบเนี้ย
ได้อะน้ำมันมันจะไหลไปไหน
อืม เรียม
ถ้ามันจะไหลรอบนั้นเลยเหรอ
เรียม อืม
แต่มันแบบ
ค่อยเช็ด
ต้องหาอะไรลง
เอาลองมาเปลี่ยน ลองมาเปลี่ยนหม้อดู จะได้หรือเปล่า อันนี้มันมันมันรูรูมันใหญ่เกินแล้วมันก็เป็น เป็นน้ำมันหยดลงไปข้างล่างมันก็ทำให้ไฟขึ้น โอ้ เนี่ยได้อยู่ อันนี้ก็เป็นเตามินิของไอ้นี่เนาะเตาจิ้มจุ่มนะคะ โอเคมาเริ่มกินชิ้นแรกไหนว่าเมื่อกี้จิ้มไปแล้วนี่ มา อืม กินกับข้าว อร่อย หอมถ่านมาก ซึ่งอันนี้มันมีรูนะมันก็เลยเหมือนเตาเตาหมูกระทะทั่วไปเลย เห็นไหมน้ำมันมันจะหยดลงข้างๆ <laughs> อุปสรรคอีกอย่างหนึ่ง โอ้ อันนี้ก็สุกแล้วนะ ตอนนี้ตีสามนะทุกคน อร่อยดีนะ เป็นไงเห็นเขาทำกันก็อยากจะทำตาม อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน มองเห็นปะ ว่าไม่เป็นอุปสรรคที่ว่าควันมันฟุ้งทั่วบ้านอ่ะ ดีเลยซึ้งอันเนี้ย มันแถมมากับหม้อหุงข้าว มากินชิ้นนี้กันเลย โดนดัด มาค่ะทุกคนหมูกระทะตอนตีสอง โคตรแซ่บเลยนะ ก้นเลอะเทอะอ่ะ น้ำมันก็หกย้อยเต็มโต๊ะ ลำบากดิ อันนี้ไปเห็นช่อง YouTube ช่องหนึ่งทำนะคะ กับใน TikTok เลยห้าวอยากทำตามเขา ไม่น่าเลย พอใส่ไอ้หม้อเนี้ย มันไม่ค่อยร้อนนะ นี่ชิ้นนี้สุกแล้วนะทุกคน มันฉ่ำๆ จิ้มน้ำจิ้ม มีพริกด้วยนะ พริกหั่น สรุปมันดีหรือไม่ดีวะเนี่ยอันเนี้ย น้ำมันก็ย้อย ดีแค่ไม่มีควัน แต่ว่าอันเนี้ยดีกว่า และโคตรอร่อยเลยโคตรหอมอ่ะ มากินชิ้นต่อไปกันเลย อันนี้เป็นชิ้นเล็กเนาะ นี่ใส่พริกลงไป พริกแดงจินดานี่โคตรเผ็ดเลยนะ อุ๊ อันนี้สุกช้ามากเลย เดี๋ยวเราจะหาวิธีจับเตานี้ลงแล้วก็เอานี้ขึ้นอีกสักรอบหนึ่ง แล้วควันก็จะทั่วบ้านเราเลย แล้วเราก็จะโดนด่า แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อคลิปนี้ เราจะ โอเค เราจะมาเปลี่ยนเตากัน อันนี้มันอร่อยเลยนะคะ ได้ปลาแล้วปลาปลาอีหลิว น้ำมันโคตรเยอะอะทุกคน นอกจากเราจะสละเตาแล้วอะ นอกจากเราจะเสียสละหม้อแล้วอะ เราต้องเสียสละโต๊ะด้วยนะ กว่าจะเก็บเสร็จน่าจะอีกนาน นี่ โดนด่าแน่ แต่ไม่เป็นไร เพื่อความอร่อยเรายอมได้ เรายอมโดนด่านะ เห็นไหม อันนี้ไฟแรงเลยแป๊บเดียวอะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปเก็บก่อนดีกว่า ลุกไม่ได้อ้วนเกิน กลับมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้นั่งยองเด้อ เห็นไหม ควันอันนี้มันขึ้นโคตรเยอะเลย เพราะมันเป็นน้ำมันไหลตกลงไปข้างล่าง แต่ไม่เป็นไร เราจะรีบย่างรีบกินแล้วก็รีบเก็บ มาแล้ว ว้าว เงียบแล้ว ต่อต่อ นะคะทุกคน อันนี้สุกโคตรไวเลย แล้วก็จะหอม หอมถ่านมาก อืม ปุ๊บปะปุ๊บปะ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อหมูลงอีก ให้ฟังเสียงนะว่ามันร้อนแรงแค่ไหน นี่นะ โคตรน่ากินอ่ะ ทุกคนมีใครเป็นแฟนคลับของซูบินเหมือนเราบ้าง ตอนนี้ซูบินเขาผอมมากเลยนะ แล้วโคตรสวยเลย เขาเป็นไอดอลในด้านการกินของเรา แล้วเขาก็ปล่อยให้เราอ้วนไว้กลางทาง แล้วเขาก็ไปผอมคนเดียว โอเค สุกแล้ว อันนี้ย่างแค่นี้ก็พอนะ อิ่มแล้ว อ่า เตรียมผักสลัด อืม นี่ถ้าเกิดว่านั่งยอง เนี่ยเห็นไหมนั่งยอง ภาษากลางเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ แต่ภาษาอีสานนั่งยอง ถ้าเป็นที่บ้านนะ นั่งกินแบบนี้โดน โดนยายตีนะ แต่บ่เป็นอย่างเขาบ่ถือ เราไม่ถือ จะแข่งให้ดู โคตรอร่อย กรอบมาก ชิลมากเลย แต่ขาดอย่างหนึ่งนะ ขาด น้ำอัดลม ตอนนี้ที่เกาะสมุยเซเว่นปิดสามทุ่มนะคะ ออกไปข้างนอกไม่ได้นะ อด นี่ ฉ่ำมาก พริกอันนี้กับเผ็ดเผ็ด พริกแดงจินดานะ ตอนนี้ที่เรากินอยู่ตีสามครึ่งกำลังจะตีสี่แล้วนะ ใครเป็นคน ใครเป็นสายกินดึกเหมือนกันคอมเมนต์ได้นะคะ อืม ป่านนี้ข้างบ้านคงจะด่าแล้ว หอมกลิ่นหมูย่าง ไม่หลับไม่นอน ไม่เช้าเราไม่นอน นี่ ชิ้นสุดท้ายนะคะทุกคน คุยพริกใส่หลายๆ อันนี้เหมือนมันแก่เกิน รู้สึกว่าจะขมๆไปนิดนึงแต่ก็กินได้ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ใหม่ด้วยนะคะ ช่องใหม่ๆ Channel เนาะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า เผ็ด